น้ำท่วมหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มลดลงจนเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ยังมีบางจุดยังท่วมสูง 2 เมตรกู้ภัย เร่งนำอาหารน้ำดื่มแจกชาวบ้านผู้ประสบภัย วันที่ 24 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มวลน้ำที่เข้าท่วมเขตเศรษฐกิจเทศบาลเมืองหล่มสักตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ 23 กันยายน เป็นครั้งที่ 3 และเป็นครั้งที่ 4 ที่เข้าท่วมในอำเภอหล่มสัก ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ ระดับน้ำได้ลดลงจนเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ยังมีพื้นที่อื่นที่แนวกระสอบทราย และคันดินพังส่งผลให้มวลน้ำยังไหลทะลักท่วมสูงบางแห่งสูงถึง 2 เมตร ชาวบ้านหลายรายไม่ได้กินข้าวเย็น ตั้งแต่เมื่อวานจนเย็นวันนี้ โดยพื้นที่ยังมีน้ำท่วมสูงอีก 2 ตำบล ประกอบด้วยตำบลตาลเดี่ยวหมู่ 2 และหมู่ 9 ที่มีน้ำท่วมตั้งแต่ 60 เซนติเมตรถึง 2 เมตร และที่ตำบลวัดป่าหมู่ 3 9 หนักที่สุดที่บ้านท่ามกล้วยระดับน้ำถึงหน้าอกและคอในบางจุด นายเจริญชัย อัศวทิสกุล ประธานมูลนิธิกู้ภัยกกไซหล่มสักนำข้าวสาร และผักสดที่มีผู้ใจบุญบริจาคนำมาประกอบอาหาร และนำน้ำดื่มเร่งส่งตามบ้านเรือนราษฎรที่ไม่สามารถออกมาได้ โดยหลายแห่งมีระดับน้ำสูงถึงคอ และบางแห่งสูงถึง 2 เมตร อย่างไรก็ตามประชาชนในพื้นที่อำเภอหล่มสักที่ถูกน้ำท่วมต่างเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ฟังข่าวสารของภาครัฐ เพื่อเตรียมรับมือกับพายุ ที่จะมาถึงในอีก 2-3 วันข้างหน้าอย่างเต็มที่ และฝากถึงเทศบาลเมืองหล่มสัก และผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ช่วยวางแนวทางแก้ไขปัญหาระยะยาวหลังน้ำลดในช่วงสิ้นสุดฤดูฝนด้วยเช่นการเร่งสร้างกำแพง กั้นน้ำใหม่ตลอดแนวกำแพงเดิมที่เก่า และมีอายุนานหลายปีแล้ว ซึ่งไม่มีความแข็งแรง และมีระดับความสูงที่ไม่เพียงพอต่อการป้องกันน้ำท่วม โดยที่ผ่านมาตลอดหลายปีมวลน้ำจากแม่น้ำป่าสักจะไหลล้นกำแพงกั้นน้ำเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจเทศบาลเมืองหล่มสักตลอดทุกปี จึงอยากวิงวอนให้สร้างสูงกว่าของเดิม เพื่อแก้ปัญหาระยะยาวในปีหน้า และต่อต่อไปไม่ให้กลับมาท่วมซ้ำซากอีก